คู่นี้ต้องบอกว่าแย่งกันเป็นที่หนึ่งของสายนะครับชนะก็จะเป็นที่หนึ่งของสายครับส่วนทีมที่แพ้เป็นที่สองของสายนะครับแต่ถึงอย่างไรก็เรียกว่าเข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ห้า เฉากล้วยนมสดครับ กาแฟโบราณ โฆษณาแล้วเด้อกาแฟโบราณ ชาหนึ่งแก้วเด้อ
เอาละครับเริ่มครับ
หมูมะนาวป้าติ๊ก ร้านยำเหมืองหม้อครับ
นี่ครับ
ร้านมาล่าราคาไม่แพงครับ
ไป ชมกันเลยครับคู่นี้ครับ
ครับลูกชิ้น มาม่า
ติดตามอยู่ครับขอบคุณมากเลยครับอ่าติดตามชมกันเลยนะครับ
เครื่องดื่มน้ำเฉาก๊วย นี่ ร้านอ้วนหมูปิ้งครับไอติม
อ้าวไม่ฟาวครับไปต่อครับ
ว่า ขอคนละชิ้นละชิ้นก็ได้ครับประชาสัมพันธ์ต่ำ
นำโชคเอา นี่ครับ
มาดู นี่ครับลองฟอง
ไปต่อครับน้องกล้า
ลองฟองลองฟองมาจังหวะนี้
น้องกล้าไปต่อครับ
นี่ครับกระชาก เสือท็อป
น้องกล้าเปิดไป
ได้ครับครับ
แล้วทำอย่างไรเคลียร์ทิ้งเอาไปที่
นี่ ของลองฟอง
น้องกิตครับ
ฟอง
น้องกิตมาที่น้องจา
จะกินบอลแล้วลองฟอง
น้องจามาที่น้องกิต
คู่นี้น่าจะชิงอันดับที่หนึ่งและสอง
น้องกิตครับอาคืนหลังไปที่ผู้รักษาประตูครับคราวนี้เป็นน้องฟิล์มนะครับผู้รักษาประตูนะครับ
วันนี้ก็ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับรอบน็อกเอาท์
เซฟโหดโหดเซฟเก่งอยู่แล้วครับน้องฟิล์มครับ
อีกจังหวะนี้ครับ
หวดไปก็ไม่ได้ลุ้นอะไรครับน้องเจ๋ง ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับมงเข้าไป
อย่างยาว น้องเหนือ
เอาทำอย่างไรครับ
ลองท็อป
นี่ครับ
ฐานเส้นมาไม่ดีพอครับอ้าวยังได้ครับ
ทีมน้องเหนือครับ
กดมาจังหวะ
เปิดไปจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับรับบอลไว้ได้ครับนี่ครับเอาขว้างบอลมาเลย
ของช่องครับ
หักบอล แจะแย่งบอลกันไปมาครับ
จังหวะที่บอลกลางบอลเป็นของทีมน้องเหนือ
เอา เอายังไงครับเอาคืนหลังไปเตะเข้าไปครับจังหวะนี้
น้องเหนือมาที่ผู้รักษาประตู ยาวมา
ไปต่อน้องเจ๋งครับน้องเจ๋งจ่ายมาที่น้องคี
ลองฟอง เปิดตูจังหวะนี้เปิดมาแล้วครับสิบเก้า
น้องคีมาที่
ยิงมาครับจังหวะนี้
นี่ครับ ฟาตินยังไม่ได้ยิง
บอลกระดอนนะ แต่ก็ไม่
ออกหลังไปแล้วครับเป็นเตะมุม เบอร์แปดนี่ก็แน่นอนครับฟาตินครับเบอร์แปด อย่างที่บอกครับเพิ่งจะมีข่าวดีไปเมื่อไม่
ฟอง ชอบมาจังหวะนี้ความติด
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แฮนด์บอลครับ
เอาเป็นลูกแฮนด์บอล
ก็แน่นอนแล้วครับว่า เตรียมเข้าสู่นักเตะมืออาชีพเลยก็ว่าได้ครับในอนาคตข้างหน้าครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับน้องฟาตินครับแล้วก็อีกสองคนด้วยนะครับของท่าข้ามแพร่นะครับ ต้องบอกว่าจากท่าข้ามแพร่ครับสู่แพร่ยูไนเต็ดครับ
ยาวของ น้องเหนือ ลงเช็ดรับได้ประตู
รับบอลไว้ได้ครับน้องฟิล์ม
หลังฟอง ทายบุญอะคาเดมี่ของแพร่ยูไนเต็ดครับ
ลุยต่อครับ
ย ชุดมาเล่นครับตอนนี้
นี่ครับ ไปต่อครับ
เดินจังหวะกันน้องเหนือ
เอาละครับ มาที่น้องเจ๋งครับ เจ๋งอ่าคืนหลังไปที่ฟาติน
เอาตัวเอ น้องฟองชัดเจนครับ
ฟาตินเด็กใต้ครับจากจังหวัดสตูลครับ
ส่วนกลางเนี่ยฟอง น้องเหนือ
นี่ครับโอ้ยหวาดเสียวครับหวาดเสียว โอ้ยคือใส่กันหนักๆอยู่แล้วครับ
ก่อนทำได้ที่ครับน้องเหนือ
ถ้าเป็นแบบบอลประชาชนแบบนี้ครับ ใส่กันแบบหนักๆอยู่แล้วครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่า บอลในแต่ละรุ่นนี่ความสนุกก็จะแตกต่างกันไปครับ ถ้าอย่างบอลบอลประชาชนทั่วไปนี่คือแบบลุยกันเลยครับใส่กันแบบเน้นๆครับ
กันออกตัวเอง
ถ้าเป็นแบบบอลเด็กนี่ก็แบบว่าโอ้โห ต่อบอลลุยกันไปสนุกสนานเลยนะครับเชียร์กันสนุกตื่นเต้นเลยนะฮะถ้าบอลเยาวชนนี่ก็ก็เรียกว่าออกแนวแบบ
ถูกมา
เรียกว่าหดหนักๆเหมือนกับบอลผู้ใหญ่นะประมาณนั้นนะฮะ
ไปสองชุดครับสำหรับน้องฟอง โดนตัดได้จังหวะนี้
แต่หมายถึงว่าเป็นแบบ
ไอ้ครับเสียครับ
ต่อบอลกันไปครับ แล้วก็จังหวะยิงนี่คือหวดหนักครับ แบบว่าเน้นๆแบบนี้ครับ
ใช่ครับ สองสอง
โอ้โห เรียกว่าใส่กันแบบจัดเต็มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างบอลบอลอาวุโสนะครับ ถ้าเป็นบอลอาวุโสนี่ก็จะแบบว่าเน้นการต่อบอลเน้นการทำประตูที่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของฟุตบอลในแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปครับ
บอลมา น้องฟองเก็บได้ครับ
อันนี้คือตามมุมมองของผมนะครับ เท่าที่แบบว่าเราได้สัมผัสกันมาครับ
ตอนนี้โดน เสียออกมาแล้วครับตอนนี้ ไม่เป็นไร
เอาละครับ ชมกันต่อครับ
เล่นสนามเดียวกันทำไมมีได้เปรียบเสียเปรียบ
นี่ครับ ไปต่อครับจะไปให้ฟาตินไม่ทันครับออกหลัง
ครับจังหวะนี้
ยิ่งเย็นบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ครับ
เกมเล่นของน้องเหนือบอลยาวยาวครับด้านหน้าประตูเกี่ยวบอลติดด้วยจังหวะนี้พลิกได้ครับพลิกได้ยิงข้ามคานเลย
นี่ครับเตะขึ้นมาครับ ยิงไปโอ้โห ไปถึงสนามฟุตซอลเลยครับ เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับว่าเดี๋ยวหลังจากคู่นี้ก็จะเหลืออีกสองคู่คือสาย C กับสาย D ครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นครับเราก็จะได้ดูการแข่งขันอีกสี่สายที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นสาย E สาย
ที่จังหวะนี้ครับ
F สาย G สาย H กันต่อไปครับ นี่ครับทีมรองฟองนี่นำทีมโดย น่าจะเป็น โค้ชเทนนะครับโค้ชเทนครับวันนี้โค้ชเทน
ที่ของลองฟอง บอลด้านหลังครับที่ผู้รักษาประตู
ไปต่อครับน้องคี เปิดไปไปที่เบอร์สี่น้องกิต
เดี๋ยวซ้ายข้ามครับ ซ้ายตัดในมาจังหวะนี้เอาครับยังไงเอาไม่ติดครับ
น้องกิตจ่ายมาเยไม่เยกอย่างไม่ได้ยิงหัวทิ้งไปก่อนนะครับโดย
แต่บอลออกข้างไปจะได้ทุ่มครับ
บี เอ็ม ครับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด
ส่งท้ายเกม
ทุ่มบอลมาครับไปต่อครับ
ที่สิบหกครับ คู่ชิงชนะสายบีครับ
เปิดไปเอ้าหวดเข้าไปครับ
เขาเรียกอ้าวอีกจังหวะครับ
นี่ครับมงไปทีหนึ่ง
ตีครับเอาบอลเลย
ลุยต่อครับอุ๊ย ไปไปต่อครับไปต่อครับ
บอลได้ครับน้องเหนืออ้าว
แย่งได้
บอลจังหวะนี้
แย่งได้ครับ
ได้ครับลองฟองลองฟอง
มาที่น้องคี
ขึ้นมา
ส่งมา
ขวาครับออกก่อนกัน
นี่ครับน้อง เบอร์สิบเก้านี่น้องจานะครับ
อยู่ที่ของลองฟอง
ได้ทุ่มบอลครับ น้องกล้า น้องจา
จังหวะนี้ลองฟอง
น้องจาคืนหลัง
เล่นเป็นแผงเช่นกันนะ
ไปต่อครับน้องคีครับแล้วก็ส่งมาที่น้องฟิล์ม
ไหลฝั่งที่ซ้ายประตู ที่ฝั่งซ้าย
มาที่น้องกิต ต่อบอลมาน้องคีน้องคีไปต่อ
จัดมาเซนเตอร์ เราฝั่งขวาครับนะครับจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายครับ
นี่ครับอย่าไปไม่ได้ครับแต่ว่าออกข้างครับในทุ่มบอลครับจากอาทางด้านของทีมร่องฟองครับ
อ้าวช่างทีครับ มาแล้วครับ
อ่าฟาตินครับฟาตินยิงติดครับ
ช่างผู้ซ่อมรถนานที่สุดครับช่างทีครับ หมดปีซ่อมอยู่ครับ
โอ้ตรงนั้นโคลนนะลื่นนะ
ซ่อมรถยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่แหละครับจากตอนที่แบบว่าตอนเช้านี่คือสีเขียวนะไปเตะไปเตะมากลายเป็นว่าเปลี่ยนสีครับ
สามประตูครับ
ออกน้ำตาลแล้วครับตอนนี้ครับ
ขวาครับหมายเลขหก
สนามเปลี่ยนสีซะแล้วรับบอลครับ
แต่ยิงไกลจังหวะนี้โอ้โห ตรงกองสามประตู ออกซ้ายออกขวานี่ไม่แน่ครับสนามแบบนี้
เอาเตะขึ้นมาครับ
ปล่อยบอลยาววัดกันข้างหน้าครับสำหรับน้องเหนือมิวสิก
อ้าวบางบอลแล้วก็ออกข้างครับ ลุยกันต่อครับคุณผู้ชม
เก็บได้เขาพลิกไปจังหวะนี้สวนมาครับหมายเลขแปดยิงเลย
ไปแล้วครับฟาติน ล็อกเย่เฉียด
ได้ครับ ปาดออกไปเยอะ
ลุยต่อครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ
เหนือมิวสิกครับ
ต่อบอลตอนนี้น้องเหนือครับ
นะครับถึงท้ายเกมมาดู อ่า
ทีมน้องเหนือ
ครับ บอลกันไม่ทันผู้เล่นของลองฟองลองฟองโตมาลองฟองมาดิมาเองเลยผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับไหลกลับจังหวะนี้โอ้โห
อ้าว แย่งได้นะครับไปต่อครับ แล้วก็จังหวะนี้อ่ากรรมการให้ฟาวล์ครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็รับใบเหลืองไปด้วยครับสำหรับ
ไหลสูงครับจังหวะนี้
ทีมน้องเหนือครับเบอร์สิบสามครับน่าจะตกหล่นนะครับเบอร์สิบสามไม่ได้เขียนมานะครับน้องเหนือ X น้องการการค้านะครับไม่ได้เขียนมานะครับเบอร์สิบสาม เอาละครับจะได้ฟรีคิกขึ้นมานะครับจะฟรีคิกโดย หมายเลขหกครับน้องคี
มาดูพี่จังหวะนี้ นะครับคนที่โคโซนั่งอยู่นี่ถ้าซ้ายแม่นๆนี่ครับ
ส่งให้กับน้องกล้า
มา แต่งหนึ่งจังหวะซ้ายขวาโอ้ไม่ตรงต่อ
และก็ยิงไม่ตรงกรอบ
น้องเหนือไม่ดีรอปล่อยบอลยาวถึงจังหวะกันหนึ่งแต่กะยิงจังหวะนี้
ไปต่อครับไปต่อ ยิงไปก็รับบอลโอ้ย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  อ่ะโอ
จังหวะอยู่
้ย
ขันกันทั้งคู่เอ้า
ไปแล้วโอ้ยเอาแล้วครับโดนบอลครับโดนบอล
สามประตู
ไปต่อครับน้องเจ๋ง
หนึ่งหนึ่งครับ
เจ๋งส่งคืนหลังไปที่น้องจา มาที่น้องกล้านะครับลาบอลไว้ก่อนครับ
โอ้โห
และก็ฟาวล์ด้วยครับ เตะขึ้นมาครับไปต่อ
ของลองฟอง
นี่ครับน้องจาครับ มาที่ฟาติน
โอ้ลองฟองชิงจังหวะจังหวะนี้
เอาละครับแย่งได้ครับมาที่น้องเจ๋งครับ
ขันกันทั้งคู่นี้ออกที่ซ้ายออกซ้ายโอ้ตัดมาเสียได้ครับ
หยุดบอลปั๊มบอลกัน
เสียได้ครับ
ออกข้างครับ อย่าได้ทุบบอลต่อนะครับสำหรับทีมล่องฟองครับ
เอาหุ่นของลองฟอง ถูกมา
ไปต่อครับ
ไม่ผ่านครับ
อาจจะลุยขึ้นไปได้เปล่าออกหลังครับได้เตะมุมครับสำหรับล่องฟอง
เก่า อยู่ต่อเนื่อง อยู่ต่อไปอินเตอร์ซูบิงกะ กับหนึ่งเอาคอสี
เอาละครับเป็นสั้นๆครับไปต่อครับ นี่ครับพวดไปมีฉลบครับแล้วก็วืดไป
โอ้โหไปเปิดจังหวะนี้โอ้โหยอดครับ
อ้าวหัวทิ้งหมดเวลาครึ่งแรกแปลว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับน้องเหนือกับ
อ้าวหมดเวลา
ลองฟองครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับกลับ กลับมาชมกันต่อนะครับตอนนี้โอ้ยวันนี้ฝนตกแล้วนะครับที่ร่องฟองนะครับตอนนี้ครับ อาชมกันต่อครับโอ้ยตอนนี้ ลมแรงด้วยนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาต จับลมก่อนนะเพราะลมแรงนะฮะ นี่ครับคู่นี้ก็อย่างที่บอกครับ โอ้ ลมค่อนข้างโอ้โหมีทั้งมีทั้งฝนมีทั้งลมด้วยนะครับตอนนี้ ออกครับ
ฝนลมฝนเย็นครับช่าง
ตอนนี้การแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะ ในขณะที่ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ลมลมมาด้วยครับตอนนี้ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับลองเตะไปโอ้โหเกือบได้ครับ
ตี
ทีมร่องฟอง ตอนนี้ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะขออนุญาต ขออนุญาตขยับร่มก่อนนะฮะ โอ้ โอ้ ขออนุญาตนะครับตอนนี้โอ้โห คุณผู้ชมครับตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนนี่มาพร้อมกันเลยครับตอนนี้ครับ ฟาวครับ โอ้โหจากที่แบบว่าตอนแรกๆนี่คือแบบ
ชาลีครับ ถึง
โอ้ลมแรงมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องขอไปคุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้ผม
น้องเรืออยู่ต้องเลยอ่ะจ้า พยายาม เส้นแล้วแม่คนเดินดู นะครับ
โอ้ยคุณผู้ชมครับขออภัยเมื่อสักครู่นี้นะครับคือแบบ ฝนตกและลมแรงมากเลยครับทางฟาร์มผมเลยต้อง เรียกว่าต้องต้องต้องจับร่มต้องแบบว่าโอ้โหต้องถึงกับแบบว่า ประคองให้อยู่นะ ต้องขออภัยด้วยครับที่อาจจะเงียบเสียงไปช่วงหนึ่งนะครับ โอ้ย หลังจากลมแรงตอนนี้เอาละครับ ตอนนี้มีฝนฮะลมหายไปนิดนึงนะฮะตอนนี้ครับ อ่า พอยังชั่วหน่อยครับตอนนี้ครับ เอาละครับชมไปต่อครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย ดีแล้วครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่สู้ชีวิตอีกหนึ่งวันของ BEWZONE อีกแล้วนะ เอาละครับฟรีคิกครับของ ทีมร่องฟองครับ บีบอกว่าทีมน้องเหนือชอบครับสนามแบบนี้ <laughs> สนามปราบเซียนเหรอครับ โอ้โห สงสัยจะเจอบ่อยครับเอาละครับชมกันต่อครับฟรีคิกของทีมร่องฟองก็เตะไปจังหวะนี้อ้าว อันนี้เขาเรียกว่าโอโกครับเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห เรียกว่า มอบแต้มให้กับทีมร่องฟองครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้สกัดพลิกเหลี่ยมไปหน่อยครับ เอาละครับไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ อ่ะตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้วครับ ไปต่อครับ กลายเป็นว่า ยิ่งกลายเป็นว่าโอ้โห สนามปราบเซียนแล้วครับคราวนี้ครับ อย่างที่บอกครับเราแบบโอ้โหเจอสนามปราบเซียนมาหลายสนามแล้วครับ แต่ในหน้าฝนมานี่เราเจอครั้งแรกเลยในปีนี้ก็คือที่สนามเวียโกใส่วอริเออร์ครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านบกโป่งครับอันนั้นคือครั้งแรกครับ สนามแรกและจากนั้นมาครับเราไปอบจแม่ก็เจอสนามปราบเซียนครับ สัปดาห์ที่แล้วก็เจอสนามปราบเซียนอีกครับที่ไผ่ล้อมครับ ครั้งนี้น่าจะสนามที่สี่แล้วครับที่เจอสนามปราบเซียนเข้าไปนะฮะ โอ้โห เจอน้ำเจอโคลนเลยครับตอนนี้ครับ เอาไปต่อครับโมงเข้าไป ออก อ่ะตอนนี้
ไม่ได้น้องเหลือครับมิวสิก
หลังจากที่เจอฝนอย่างหนักนะ เอาละครับตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วครับตอนนี้ครับ เริ่มเบาลงแล้วครับ ช่วงท้ายแล้วครับส่วนคู่ต่อไปนี่ติดตามชมอินเตอร์สวิตนะครับจะเจอกับ อ่าอีกหนึ่งทีมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะพอดีเนื่องจากว่า วุ่นเล็กน้อยนะฮะ ของค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
ยาวๆมาวัดกันหน้าประตู น้องเหนือมิวสิก สถานการณ์ไม่ได้ครับน้อง เหนือ
เอาละครับไปกันต่อครับ
วัดกันที่หน้าประตูครับใจเย็น
นี่ครับ
ยังไม่ติด
เป็นทุ่มบอลของทีมน้องเหนือครับ
ลูก
ทุ่มบอลมา ออกข้างไปครับ เอาละครับทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เตะไปครับจังหวะนี้หมดเวลา ก็เป็นอันว่า ทีมร่องฟองครับเอาชนะน้องเหนือไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ